สวัสดีครับ วันนี้พี่เข้าตูน้องแฟรงค์และพี่ไตตันจะมารีวิวขนมไทยจากร้านหยกสดนะคะ มีขนมมากมายหลายชนิดเลย เดี๋ยวมาม่าจะไล่ให้ฟังนะคะ ว่ามีขนมอะไรบ้าง นี่ ที่เป็นเม็ดเม็ดสาคูนะคะ เขาเรียกว่าหยกมณีค่ะ
Okay.
สาคูเคี่ยวน้ำใบเตยสดเพิ่มรสอร่อยด้วยมะพร้าวขูดนะคะ
Bye.
ส่วนอันนี้นะคะเขาเรียกว่าบุหลันมรกตค่ะ
ทั้งหมด
เป็นทาร์ตใบเตย นึ่งไอน้ำหน้าสังขยากะทิรสเข้มค่ะ แล้วต่อไปนะคะ นี่เลย อินทนินค่ะ ไม่ใช่ชื่อร้านกาแฟในปั๊มน้ำมันนะคะ มันคือชื่อขนมจริงๆค่ะ อินทนิน ขนมไทยโบราณ เนื้อเหนียวนุ่ม เคี่ยวด้วยน้ำใบเตยสด ลอยในน้ำกะทิ หอมควันเทียนค่ะ และอันสุดท้ายนะคะก็คือ เปียกปูนกะทิ เปียกปูนใบเตย ราดด้วยน้ำกะทิ เข้มข้น โรยงาคั่วหอม เดี๋ยวเรามาแกะแล้วชิมกันเลยนะคะ แล้วนี่นะคะก็คืออาหารไทยของเรานะคะ น้องแฟรงค์อดใจไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวมาม่าอ่านชื่อขนมให้ฟังอีกรอบนึงนะคะ อันนี้นะคะ คือขน
อย่าง
ม หยกมณีค่ะ เป็นสาคู เคี่ยวน้ำใบเตยสดเพิ่มรสอร่อยด้วยมะพร้าวขูดนะคะ
อืม
ส่วนอันนี้นะคะ เป็นบุหลันมรกตค่ะ ทาร์ตใบเตยนึ่งไอน้ำ หน้าสังขยากะทิรสเข้มค่ะ อันนี้ก็เป็นขนมอินทนิน ขนมไทยโบราณ
โห
เนื้อเหนียวนุ่ม เคี่ยวด้วยน้ำใบเตยสด ลอยในน้ำกะทิ หอมควันเทียนค่ะ ส่วนอันนี้หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ เปียกปูนกะทิ เป็นเปียกปูนใบเตย ราดด้วยน้ำกะทิเข้มข้น โรยงาคั่วหอมค่ะ อ้าวเด็กๆ เรามาลุยเริ่มต้นที่ทาร์ตกันก่อนดีกว่านะคะ
ได้
เด็กๆให้ความสนใจขนมชิ้นนั้นมากเลย
โอ้
มาเริ่มที่บุหลันมรกตนะคะ พี่เตตันแบ่งน้องๆเลยค่ะ
กินอยู่คนเดียว
พี่ไตตันชิม อร่อยไหมคะ
มันเหมือนเขาเรียกว่า
สังขยา
ใช่
อ้าว เรามาชิมบุหลันมรกตพร้อมๆกันเลยค่ะ พี่กอตูชิมแล้ว น้องแฟรงก็ชิมแล้ว อร่อยไหมคะ ตอนแรกหม่าม้าให้น้องแฟรงใส่ชุดไทย ใส่นุ่งโจงกระเบน แต่น้องแฟรงเขาชอบใส่ชุดมิกกี้เมาส์ค่ะ น้องๆจะสังเกตได้นะคะ ว่าหลายๆคลิปน้องแฟรงค์จะใส่ชุดนี้นะคะ น้องแฟรงค์เขาชอบมิกกี้เมาส์มากๆเลยค่ะ เขาก็จะบอกว่าเอาชุดมิกกี้เมาส์ เอาชุดมิกกี้เมาส์ พี่ข้าวตูคะ เป็นยังไงมั่งคะ บุหลันมรกต อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อย เมนูต่อไปนะคะ ชื่อว่าเมนู หยกมณี พี่ข้าวตูบอกว่าเหมือนปลาไข่ปลาแซลมอนเลยค่ะ เหมือนจริงๆเนาะ อ้าว เริ่มพี่ข้าวตูเลยค่ะ พี่ข้าวตูชิมเลย มันก็คือสาคูนะคะ โรยด้วยมะพร้าวขูดนะคะ รสชาติเป็นไงบ้างคะ
อร่อย
อร่อย น้องแฟรงค์ลองชิมของน้องแฟรงค์หน่อยค่ะ อร่อยไหมคะ น้องแฟรงค์ลองชิมหน่อยค่ะ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่น้องแฟรงค์ได้ทานขนมไทยๆ เรามาดูพี่ไตตัน อ้าม รสชาติเป็นยังไงบ้างคะพี่ตั้น
คล้ายๆปลาแซลมอน
คล้ายๆไข่ปลาแซลมอนเลยเหรอคะ มันหนึบๆใช่ไหมคะ แล้วก็หอมมะพร้าวขูดใช่ไหมคะ ต่อไปพี่ไตตันกับพี่ข้าวตูจะชิมอินทนิลแล้วนะคะ มันก็จะเป็นแป้งเหนียวๆ มีกะทิค่ะ รสชาติเป็นยังไงบ้างคะพี่ข้าวตู หอมไหม หอมใบเตย เหนียวหนึบๆไหมคะ อร่อยไหม
อร่อย
พี่ไตตันว่ายังไงคะ
อร่อย
อร่อย เอาเมนูนี้ผ่านค่ะ เมนูต่อไปเรามาชิมเปียกปูนกะทิกันค่ะ เปียกปูนกะทินะคะ เด็กๆน่าจะคุ้นเคย พี่ข้าวตูว่าไงคะ อร่อยใช่ไหมอ่ะพี่ตั้น พี่ตั้นว่ายังไงคะ
รับได้
เมนูนี้เด็กๆว่าผ่านค่ะ เปียกปูนกะทิ แล้ววันนี้เด็กๆก็ได้ชิมขนมไทยที่ไม่เคยทานมาก่อนนะคะ เด็กๆบอกว่าอร่อยทานได้ค่ะ น้องๆลองไปหาซื้อขนมไทยมารับประทานดูนะคะ จะได้อนุรักษ์อาหารหวานของไทยด้วยค่ะ วันนี้พี่ข้าวตู น้องแฟง พี่ไตตันต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย